สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดการประชุมและมอบนโยบายการดำเนินงานโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมและมอบนโยบายโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์โดยมีนายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาในโครงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์จำนวน 5 แห่งเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยคุณหญิงกัลยากล่าวว่าการขับเคลื่อนงานการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนทุกช่วงวัยเพื่อพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพให้ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 รวมทั้งการฟื้นฟูประเทศจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งนี้วิธีการขับเคลื่อนประเทศที่สำคัญที่สุดคือการสร้างนวัตกรรมผ่านเทคโนโลยีและนวัตกรรมต้องสามารถขยายผลเชิงพาณิชย์ได้ซึ่งวิธีที่จะสร้างเยาวชนของชาติให้เกิดการเรียนรู้ด้านนวัตกรรมคือการเรียนรู้ผ่านการจัดทำโครงงานโดยใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาบูรณาการกับความรู้ทางวิชาชีพที่โครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์กำลังดำเนินการอยู่ สำหรับการดำเนินงานโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์มีส่วนสำคัญในการพัฒนากำลังคนที่มีคุณลักษณะเฉพาะตรงกับความต้องการของประเทศซึ่งต้องสร้างและบ่มเพาะผู้เรียนให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่งเป็นนักคิดนักประดิษฐ์ที่สามารถแก้ปัญหาให้กับชุมชนสังคมและสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติผลผลิตจากโครงการจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถนำประเทศชาติผ่านพ้นปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจสังคมโลกในปัจจุบัน นายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสอศ.ได้เริ่มดำเนินโครงการโรงเรียนเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์นำร่องเมื่อปีการศึกษา 2551 ในสาขาวิชาช่างอุตสาหกรรมฐานวิทยาศาสตร์ณวิทยาลัยการอาชีพพานทองปัจจุบันเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีเพื่อสร้างและบ่มเพาะนักเทคโนโลยีหรือนักประดิษฐ์คิดค้นที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และทักษะด้านวิชาชีพสามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาบูรณาการกับทักษะทางวิชาชีพโดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Project Based Learning เพื่อสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีในแขนงต่างๆโดยการดำเนินการโครงการนะคะมีการพัฒนาต่อเนื่องตามลำดับอาทิ มีการมุ่งเน้นการผลิตนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม รวมทั้งการต่อยอดทางธุรกิจได้ ตลอดจนมีการปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นแบบโมดูล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความคิดรวบยอดในการพัฒนานวัตกรรมทางวิชาชีพในอนาคต รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้นำผลงานโครงงานฐานวิทยาศาสตร์ ไปเผยแพร่ในเวทีระดับชาติต่อไป ซึ่งปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มีการพัฒนาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เพื่อต่อยอดผู้จบการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ ให้มีความต่อเนื่องในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และรองรับการผลิตและพัฒนากำลังคน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สอดรับกับความต้องการกำลังคนใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศโดยมีการวางแผนเพื่อขยายผลโครงการไปสู่การจัดการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ในปีการศึกษา 2565 และขยายจำนวนสถานศึกษาโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ เพิ่มเป็น 18 แห่ง ให้สอดคล้องกับการพัฒนาสถานศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในอนาคต